แล้ว ท่านผู้ชมครับเรากำลัง มาดูสวนอินทผลัม สวนนี้เป็นสวนของ ดร.ศรีเมืองเจริญสิริซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ใช้เวลาประมาณไม่ถึง20ปีในการสร้างสวนนี้ซึ่งมี น่าจะกว่าพันไร่ ที่ อำเภอ อะไรนะ
รู้แต่บ้านงัวบา
อยู่บ้านงัวบา
งัวบา
อำเภอ
สารคามเอ๊ะไม่ใช่อำเภอสองห้องเหรอ
จังหวัดมหาสารคาม รู้แค่นี้ อีกตอนมาดูป้ายมันก็จำไม่ได้นะ เนี่ยครับ ให้ดูสภาพทั่วไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะ ขอคุยกับท่านศรีเมืองเจริญสิริ ซึ่งเป็นเจ้าของสวน
พาลง
งัวบา
อำเภอวาปีปทุม
ใช่ไหมอำเภอวาปีปทุม น่าจะเป็นอยู่ที่อำเภอวาปีปทุม เนี่ยครับท่านศรีเมืองเจริญสิริกำลัง ดูคนงานอยู่เดี๋ยวลงไปคุยเลย
พอแล้ว
ลงไปคุยเลย เนี่ยระหว่างที่คนอื่นยังไม่มาเนี่ย เดี๋ยวลงไปคุยกับท่านศรีเมืองเลยดีกว่า เนี่ยครับนี่คือท่านอดีตรัฐมนตรีศรีเมืองเจริญสิรินะครับ
ถ่ายรูปพอดี
ท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่านศรีเมืองเป็นเจ้าของสวนนี้สวนนี้กี่ปีแล้วครับท่าน
นี่5 ปี
สวนนี้5 ปีนี่ให้ผลแล้ว
ให้ผลแล้ว
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรครับท่าน
บาฮีครับ
บาฮี เป็นของ
พันธุ์แท้จากอาบูดาบี
อาบูดาบี
ครับแล้วก็ เป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับภูมิอากาศเมืองไทยที่สุดเอาได้ถ่ายรูปเลยตรงนี้พอดีเลย นี่มีที่เดียวพร้อมให้เราตัด
สมาคมผู้ผลิตสมาคมผู้ปลูกอินทผลัมที่ท่านเป็นนายกด้วยป่ะครับ
สมาคมผู้ปลูกอินทผลัม
ครับท่าน
ผมเป็นนายกสมาคม
เป็นนายกสมาคมมีสมาชิกเยอะไหมครับ
มี ก็สมาชิกเป็นสวนนะเป็นสวนก็ นับเป็นร้อยสวนนะคนอินทผลัมในประเทศไทยนะก็มี จำนวนเยอะนะ
ตอนนี้นะ
มีทุกจังหวัดนะ
เอาถามสั้นๆเลยเนี่ยผมเคยยินท่านศรีเมืองเล่าถึงเรื่องว่าปัญหาของมันคือมันกินน้ำเยอะใช่ไหม
กินน้ำวันละ200 ลิตร
200 ลิตร
250 ลิตร
ต่อต้น
ต่อต้นต่อวัน
ตลอดชีวิตของมัน
นี่ สันติภาพ นี่ได้ถ่ายรูปตอนนี้เหลือให้ถ่ายรูปนั้นไม่งั้นหมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไว้ให้ถ่ายรูป นี่ครับพอดีวันนี้มีการประชุม สัญจรสมาคมสมาชิกรัฐสภาแห่งประเทศไทย
ถ่ายดีๆสิเนี่ยผมกำลังงาบแหมไป
ดีได้ถ่ายรูปเพราะตัดทิ้งออกนะเดี๋ยวถ่ายรูปยังไง
ที่ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดมหาสารคาม ท่านศรีเมืองก็เลยพามาดูสวนอินทผลัมซึ่งก็เป็นน่าจะเป็นสวนต้นแบบได้นะครับ
นี่พวงแล้วก็พวงละประมาณ10 กิโล
นี่ครับท่านสมาชิก
ได้
สมาคม รัฐสภาไทย มาดูอินทผลัม แม่เสียดายที่ไม่มีเวลาคุยกับท่านแบบ เป็นไงบ้างท่าน นี่ท่านสันติภาพอินทรพัฒน์ อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่าน
จะมีวันที่
สมัยเดียวกับท่าน
เป็นไงบ้าง
Taweep แหละ
ครับ
ผมเคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการกีฬาวิภาแต่ตอนนี้อยู่กับเกษตรอยู่เนี่ยพอมาเห็นเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ก็ยัง สนใจเรื่องอินทผลัมบ้างไหม
มีป้ายเลย
ผมไปปลูกไว้หลายต้นอยู่
ท่านทำแล้วเหมือนกันเนี่ย
ไม่ปลูกไว้แบบพี่ทีมเมืองเอาไปให้
ผสมพันธุ์วันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
อ๋อเห
เอาไป
150 วัน
รอ
ปลูกไว้แล้วก็ได้สัก
กินได้ นี่ประมาณ
กี่เดือนนะ4-5 เดือน
เอางี้อีกแล้ว
100ประมาณ 140
ฮะ
ที่ท่านทำเนี่ย
วันเลย
เริ่มต้นของมันเลยคือปัญหามาจากอะไรปัญหาใหญ่ๆของมันที่จะต้องมีแน่ๆเนี่ย
ถ้า 150 วัน
ไม่ผมไม่ได้ทีนี้แต่ว่าที่นั่นน่ะผมปลูกกาแฟผมทำนาข้าวอะนะในโครงการหมู่บ้าน
ที่น่านนะ
จ้ะแต่ทีนี้พี่ศรีเมืองไปให้2ต้นไปเห็นที่แล้วผมก็เลยปลูกไว้ ตอนนี้ประมาณสักขนาดนี้แล้ว
อืม
จ้ะ
เลี้ยงวัว ด้วย
ใช้ได้เลย
อืม
นอนกล้องนี่ถ่ายพี่นะ
ไปหยิบเลย
ถ่ายกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลเลย
เด็ดกินกับมือเลยของแท้
ตอนนี้เขาไว้กิน
ไปเอาสุกจัดๆแล้วก็ไปแช่เย็นให้แข็งแล้วก็
ฟัง
เอาไปต้ม
ท่านเพียพันธ์มา
เอา
คนมีประสบการณ์เล่าดีกว่าจะได้มีความรู้
ไม้เอา เม็ดเอาเปลือกออก ไม่ปั่นไม่ต้องปั่น อ้าวเด็ดกินกับพวงเลยอร่อย
นี่หมอประสิทธิ์มาจากนครสวรรค์ติดใจมาก
อร่อยจริงครับ
เมื่อกี้ได้ชิมไวน์ไหม ชิมไวน์ท่านศรีเมืองไหม
ต้องกินทางยาวอย่าไปกัด
อาจารย์
พี่ต้องกิน
ดูเลยพวงนี่โดนตัดแล้ว เอาตัดหมดเลย มันไม่ฝาดคือพันธุ์แท้
ได้
นี่ ขายเนี่ย
เอา
พันธุ์แท้มันต้อง
มาอยู่ตรงนี้
ในเมืองอร่อย
เอา
เอาเลยครับตามสบายเลย
ต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ5 ปี
5 ปี
เชิญท่าน
ประมาณ ก็ประมาณ10 กิโล100 กิโล
อร่อยอร่อยครับไปเด็ดชิมดู โอ้นี่สวนทั้งเยอะจริงๆมีเป็นหลายๆแปลงเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพาดูหน่อยฮะรอบๆ
มันอยู่ด้านในก็มีสวนมันมีงัวบา5 ถึง 10
ตรงนี้อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอวาปีปทุม
วาปีปทุม
ตำบลงัวบานี่แหละแปลงงัวบาเนี่ยใช้ชื่อตำบลเลย งัวบา6งัวบา5ถึงงัวบา10กว่าอยู่ด้านหลังมันเต็มไปหมด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรช่างมันหมอประสิทธิ์หันหน้าหมอประสิทธิ์หันหน้าไปทางนู้น
แทงตาไอ้นี่ไอ้พ่อไอ้ดี
แทงตา
ท่านต้องเอาใจ
หันหน้าไปทางนู้น
ครับอ่ะ
เออเดี๋ยว
อันนี้คืออะไร
ท่านกล้องเอากล้องเอาถ่ายกันหลังข้างหลัง
นี่
เจ้าของสวน
นี่กินไม่เป็น
ท่าน
เดี๋ยวตอนวิธีกินเป็นต้องกัดขวาง
ขวางเมื่อกี้บอกแล้วเนี่ย
ท่านศรีเมืองครับ
ท่านเอากล้องลงหน่อย
ขอเล่าอนาคตของคนปลูกอินทผลัมหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง
อนาคตก็คือต่อไปจะมีคนปลูกมากขึ้น แล้วก็
ตลาดนะครับ
ตลาดยังส่งออกได้ครับ ตอนนี้ไม่พอส่งออก
ไม่พอ
ตอนนี้กำลัง
ตลาดใหญ่สุด
ติดต่อเมืองจีนซินเจียงในคน60 กว่าล้านคนมุสลิมนั้นกินหมด
เป็นละ
ที่ศรีเมืองพี่ว่ามันอร่อยกว่าแถวตะวันออกกลางไหม
ผมว่านะส่วนตัวนะผมว่าไม่แพ้
ไม่ฝาดไม่ฝาด
ส่วนตัวผมก็ว่า
ขยับมันเนี่ยขยับท่านเข้ารูปเลย
อันนี้เขากำลังถ่ายยูทูบอยู่
อ๋อ
อานนท์
ไลฟ์สดเหรอ
เซฟฟี่มาเลย
ไลฟ์สด
ใครอยากมาเป็นเกษตรกร
ได้ถ่ายตรงๆหน่อย
สภาไทย ท่านสามารถ ท่านหมอประสิทธิ์
เอาไปเลย
ท่านอนันตชัยนายกสมาคม
อย่าไปนับด้วย
มาชมสวนท่านศรีเมืองกัน
เดี๋ยวให้เขาถ่ายพี่
เสียดายนะไม่มีเวลาได้คุยกับท่านศรีเมืองโดยตรง เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสจะมาคุยกับท่านใหม่เกี่ยวกับเรื่องการทำสวนอินทผลัมเพื่อจะมีประโยชน์กับ
เมื่อ30 ปีแล้วมั้ง
ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ไม่เสียเวลาที่ไม่มีเวลาดูคุยกันเป็นการส่วนตัว
แห้งแรงเงี้ยเมื่อก่อน
ผมคงลาไปแค่ตอนนี้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะ เล่าให้ฟังใหม่เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของอินทผลัมเรื่องปัญหาการปลูก เรื่องของพันธุ์เรื่องของเทคนิคต่างๆถ้ามีเวลาคุยกับท่านศรีเมืองใหม่นะครับ ย้ำอีกทีท่านศรีเมืองเจริญศรีท่านเป็นนักการเมืองนะครับเป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็หลังจากการปฏิวัติครั้งนั้นก็เลยผันตัวเองมาทำสวนอินทผลัม เห็นได้ฟังว่าทำประมาณสัก 2,000 กว่าไร่นะครับที่ มหาสารคามขอนแก่น และที่กาญจนบุรี คงจะยุติคลิปนี้แค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
เขาจะทำทะเบียนไว้เลยที่ป้ายขาวๆเนี่ย
เริ่ม1 เมษายน 6 เมษายน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมที่ 1 สิงหา